รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รอบจานรอบโลก
ร้านอาหารที่สามารถเสิร์ฟอาหารเช้าได้ทั้งวัน
โอ้โหใครบอกว่าสิงคโปร์อาหารไม่อร่อย
หอยเฉลียบคำแรกในชีวิตผมต้องเรียนแบบนี้เลยคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณวิรุธครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอ๋ครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบจาน
รอบโลกครับ
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปหาอะไรอร่อยอร่อยแล้วก็พบกับเรื่องราวสนุกๆรอบๆจานครับ
รอบๆโลกใบนี้ครับ
วันนี้มาเปิดรายการถึงตรงนี้แล้วรับรองว่าวันนี้จะมีการลงไปดำหอย หอยเม่น
หอยเม่น
หรือหอยแปลกๆหรือไปหาปูยักษ์วันนี้รับรองเต็มอิ่มกับเรื่องราวของอาหารแล้วก็มีสูตรอาหารเด็ดๆสาธิตวิธีทำช่วงท้ายรายการด้วยครับ
อุ้ย รับรองว่าท่านผู้ชมไม่เคยพบไม่เคยเห็นกับสิ่งที่เราจะแนะนำวันนี้จะรอทำไมไม่เอาทางนั้นน้ำเดี๋ยวไม่ได้กิน
ไปกันเลยครับ น้ำเหรอ <laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวไปตามคนขับเรือก่อนเดี๋ยวเจอกันครับ
อย่างนั้นเลยดีกว่าไปครับไปหาคนขับเรือครับ
ไปเลยนะ
สนับสนุนโดย Image Holiday ไทยมีดี .com ช่วงอร่อยรอบจาน เมนูสุดชิคคาเฟ่แสนอบอุ่นกับ The Moon Cafe and Eatery ที่ไม่กินไม่ได้แล้ว อร่อยรอบจานวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาค้นหาความอร่อยกันที่เชียงใหม่ กับคาเฟ่สุดชิคบรรยากาศสุดชิลภายใต้คอนเซปต์ Eat Colorfully ที่มีอาหารเพื่อสุขภาพหลากหลายเมนู จะอร่อยและน่ารับประทานแค่ไหนไปติดตามกันเลยครับ
เอาเลยยกให้หมดเลย
โอ้โหมีทั้งร้อนทั้งเย็นทั้ง
พี่เอ๋ ท่านผู้ชมครับเขาสวยเกินกว่าที่จะทานเลยครับผมชอบโบนี่มากที่สุด
สวยมาก
แล้วเราก็ค่อยๆทานเป็นอาหารสุขภาพเลยนะครับอาจจะมีครีมอะไรนิดหน่อยอันนี้ก็สวยอีกอันหนึ่งนี่อยู่ในทุ่งสลัดเลยของพี่เอ๋เขา
ครับ เมนูนี้เรียกว่าเบอร์รี่รวมตอนนี้เราอยู่ที่ The Moon Cafe and Eatery Eatery ก็แปลว่าภัตตาคารประมาณนี้คุณผู้ชมฮะเป็นภาษาวัยรุ่นหน่อยตอนนี้เวลาคือ 13:52 ของเชียงใหม่คุณผู้ชม
ผมลืมวันเวลาหมดเลย 10 โมงเช้าก็ปิดแล้วโรงแรมก็ไม่ให้เราทาน
ก็เลยต้องหา
โมโห
ร้านอาหารที่สามารถเสิร์ฟอาหารเช้าได้ทั้งวันนี่คือหนึ่งในเสน่ห์ของร้านนี้ที่เรามา
เอาแล้วนี่ไม่ใช่อาหารเช้าเหรอ
ครับ อันนี้คือเป็นตัวเครื่องเคียงเฉยๆเอาน้องมาน้องมาน้องมา
เอาอุ้ย โอ้ย เด็กเสิร์ฟที่นี่หน้าตาโอเคนะใช้ได้
เด็ก น่าจะใช้ได้นะมันนี่คุณผู้ชม
เด็กเรียนจบไปยังเนี่ย หรือว่ามาเรียนเแบบภาคหยุดเทอมแล้วมาหากินทำงานช่วยเหลือคุณ
โอ้
พาร์ทไทม์ค่ะ
พ่อคุณแม่
อ๋อทำพาร์ทไทม์อ๋อดีมาก
พาร์ทไทม์
อ๋อ
เลยขอบคุณ
ค่ะ
พาร์ทไทม์ไปพาร์ทไทม์เดี๋ยวก่อนน้องๆมานี่ก่อนดิจ๊ะ
ครับขอบคุณครับอะไรมั่งเนี่ย อะไรมั่งอะไรมั่งเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าอาตื่นมาสักบ่าย 3 โมงอามันยังมาทานได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
แบบนี้เลยเหรอ
ทานอาหารเช้าอย่างนี้เลยนะเห็นไหมคุณผู้ชมอี
แบบนี้เลยค่ะ full set เลยค่ะ
ถ้าวันไหนเบิร์เขาเรียก QR แต่เช้าเลย
ครับ ครับ
7:30ก็มามีไหม
มีค่ะที่ร้านเปิด7:30ปิด 5
นั่น
เปิด 7:30หนูนี่รู้รายละเอียดร้านพอสมควรเลยนะดีมากเลย
โมงค่ะ
ก็ทำงานพนักงานที่นี่แล้วปิดกี่โมงคะ
เป็นพนักงานดีปิดกี่โมงลูก
ปิด 5 โมงค่ะ
ปิด 5 โมง
5 โมงมาทานได้ไหม
ได้ค่ะ
ยังได้อยู่
อ๋อยังได้อยู่ไม่ได้ทานอาหารเช้าแบบนี้เลย
แต่ last call 5 โมงเนี่ยมา
อ๋อ
5:30 6 โมงไม่ได้แล้วนะปิดอ๋อ
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับโอ้โหนี่เรียกว่าเซตอะไรเนี่ยโทษนะ
ค่ะค่ะ Moon set ค่ะอันนั้นเป็น sunset ค่ะ
อันนี้ sunset นี่หนู
น้องทำงานมาที่กี่ปีแล้วคะจำนี่เนี่ย
ตั้งแต่ร้านเปิดเลยค่ะ
โอ
มาสมัค้รงานในร้านเปิดเลย
loyalty มากเลย
ชอบมาเสิร์ฟตั้งแต่ร้านเปิดมาสมัครตั้งแต่ร้านเปิดเลยเหรอ
ตรงนู้นตะโกนบอกเจ้าของร้านเจ้าของร้านเหรอ
อ๋อ
คุณใช่หนูเป็นเจ้าของร้านเหรอ
เป็นเจ้าของร้านค่ะ
เอาสวยแล้วคุณผู้ชมผมกว่าจะหาอาหารเช้าทานตอนบ่ายนี่ก็
หนูเป็นเจ้าของร้านแล้วเหรอ
เป็นเจ้าของร้านค่ะ
อ๋อโทษ หนูชื่ออะไรครับลูก
ชื่อขวัญค่ะ
คุณขวัญคุณผู้ชมครับคุณขวัญเป็นเจ้าของร้าน ร้านนี้มีจุดเด่นอะไรถึงได้ลือเรื่องอาหารเช้าขนาดนี้
ไม่ได้นะ
เป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้วด้วยค่ะ
เมื่อหนูตื่นเช้าหนูก็ทำอาหารเช้าแล้วหนูก็ทำ
ครับ ครับ
lunch ได้อยู่หนูก็ทำดินเนอร์ได้อย่างเงี้ย
อ๋อที่นี่มีโรงแรมด้วยค่ะก็เลยคอย
ครับ
อ๋อ
ทำอาหารเช้าเสิร์ฟคนในโรงแรมค่ะ
อาหารที่นี่สีสวยมากเลยนะครับดูดีมากสวยมาก
คือดูแล้วเนี่ยอิ่มมากเลยอันนี้เป็นมังสวิรัติหรือเปล่าหรือเป็นยังไง
ครับ
ใช่ค่ะวีแกนคอนเซ็ปต์เป็นแบบ
อ๋อ
eat colorfully ทุกอย่างมันต้องแบบ colorful ค่ะ
ก็คือสีสันสวยจริงฮะทำให้เราเห็นแล้วเราอยากรับประทานกระตุ้นความอยากอาหารแล้วก็สวยมากร้านก็ตกแต่งสวยมากเข้ามานี่กลิ่นกาแฟหอมฟุ้งไปทั้งร้านคุณผู้ชมครับคุณนิรุตเลือก
ขอบคุณมาก อ๋อ
Sun หรือเลือก Moon หรือว่าเลือก Galaxy มี Galaxy ด้วยใช่ไหมผมได้ยินข่าว
มีค่ะ
อันไหนกาแล็กซี่ครับ
อันนี้ Sun
อันนี้ sun ค่ะอันนั้น moon ค่ะ
เมื่อกี้อ่านเมนูแล้วอ๋อไม่ได้สั่งมา Galaxy
Sun Moon
ถ้า Galaxy คือแบบทุกใหญ่เลยค่ะ
อ๋อ เรามี Sun กับ Moon ก็พอแล้ว
Galaxy คือจะบึ้มกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเราแค่นี้พอแล้วเราทานกันไม่หมดแล้วคุณนิรุตจะทานอันไหนฮะ
ผมจะเป็นพวกคนป่าวีแกนดีกว่า
แล้วอันนี้สองอันเนี้ย
ให้คุณไง
ผมทานทั้ง Sun ทั้ง Moon เลยเหรอ
ใช่คุณต้องทานทั้งสองอย่าง
งั้นผมอันดับแรกคุณผู้ชมผมจะเริ่มแล้วนะ
เริ่มสิอันนี้ไงราดนี้ก่อนดี
ก็ไข่คน
ราดนี้ก่อนดีซีรัปหน่อย
แล้วนี่สลับ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะข้างบนเป็นอะไร
ข้างบนเป็นโรงแรมค่ะ
ข้างบนเป็นโรงแรมเหรอ
ค่ะชื่อ The Earth Hotel ค่ะ
The Earth อ๋อนี่ The Moon กับข้างบนเป็น
Moon
The Earth อ๋อมีกี่ห้องอะครับ
ทั้งหมด6ห้องค่ะ
เริ่มต้น 5,900
5,900 นอนได้สี่ท่านนะคะ
อ๋อนอนได้สี่ท่าน
อ๋อสี่มีอาหารเช้ารวมในราคา 5,900 ก็คือคนละพันกว่าบาทถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วอาหารเช้าเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยคุณให้หนึ่งจานเท่านั้นเองหรือว่าผมเกิดไม่อิ่มแล้วผมทานนี่อีกด้วยได้ไหมหรือ
ได้ค่ะลูกค้าสามารถสั่งเพิ่มได้ค่ะ
ไม่ได้ อ๋อสั่งเพิ่มได้นะ อร่อยไหมพี่เอ๋บอกน้องหน่อย
Scramble Egg นี่เป็นอาหารเช้าที่เป็นมื้อแรกของวันหอมแบบรสชาติเป็นอาหารเช้าอ่ะขอบคุณนะครับ
ยังไงตามสบายนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
นะคะ
ครับขอบคุณ
ครับพี่ขวัญ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เรามีทั้งสตรอเบอรี่ที่อยู่ในสลัด อันนี้เมืองไทยไม่ค่อยมีนะ chickpea นี่นะครับ มีอะโวคาโด มีผักสลัดเนิน มี radish มีมันม่วง ก็อาหารสุขภาพมากๆสำหรับจานนี้แล้วก็ไม่มีเนื้อสัตว์เข้ามาเกี่ยวข้องสำหรับคนที่เช้าวันนี้ฉันจะวีแกนแล้ว ลองดูนี่ด้วยกันนะครับ อร่อยหรือเปล่าไม่ทราบ น้ำสลัดเขา จะทำให้เราตื่นและสดชื่น เขาจะแอบเปรี้ยวเข้าไปอยู่ในน้ำสลัดเยอะหน่อย ไม่ให้เราทานหวานมากแต่ว่าหวานหอมนิดๆของน้ำผึ้งอยู่ในนี้ในที่น้ำ dressing นี่นะครับ ที่เขาใส่สำหรับใส่สลัดนี่ ขนมปังเป็นยังไงครับ
ขนมปังเป็นขนมปังเนื้อแน่นหอม
คือมองดูแล้วเขาไม่มีฟองอากาศไง
ครับครับ
ขนมปังก็อันนี้ผมพูดเองนะใหม่สดคิดว่าเขาทำทุกวันไม่มีค้างคืนขนมปังก็อร่อยมากชีสก็อร่อยสำหรับมังสวิรัติก็พอแล้วนะครับ
เป็นซอสเซจที่คุณภาพดีเนื้อข้างในหอม ให้รอดูตั้งนาน คนเสร็จแล้วใส่ปากแค่นี้
มันชื่นใจจัง เราจะให้
รอเคลียร์อยู่ มันชื่นใจเด็ที่คุณนิรุตบอก
ด้วยโบใช่ไหม
เป็นสมูทตี้ที่เย็นมีส่วนผสมของทั้งโยเกิร์ตทั้งนม
เขาเป็นการเริ่มต้นชีวิตในตอนเช้าที่ดีที่สุดหรือสายๆหรือบ่ายก็ได้
ครับ
นี่ถือว่าเป็นของหวานแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกเราจะเรียกเป็นสลัดผลไม้ก็ได้
อันนี้อร่อยหวานกุ้งจุ่มน้ำซอสด้านในมีผักอยู่หลายชนิดทีเดียวฮะมีทั้งผักที่ออกรสเปรี้ยวออกรสสดชื่นตัวกุ้งหวานอันนี้ถือว่า เป็นมื้อเช้าที่ประทับใจมาก เราต้องตัดมาดูหน่อยแล้วเราลงไปหาข้าวเนี่ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูทำไมฮะ
ไข่แดงกระเด็นเข้าตา
โอ้เกินไปฮะ
ไข่แดงเข้าตาเลย
โอ้โหมันสดขนาดไหนเนี่ยอำผมตลอด
ตาแดงเลย ไม่ใช่ ตาแดงเลยอิจฉาตาร้อน
น้ำจิ้มเขามีออกเผ็ดด้วยฮะมีกลิ่นความเป็นเครื่องเทศจานนี้สังเกตว่าเขาให้ซอสมาแค่นี้ไม่มีเกลือพริกไทยอะไรวุ่นวายแปลว่าเราทานไข่ข้าวไก่แล้วก็ซอสแค่นี้จะเข้ากันพอดีเขาปรุงความเค็มให้พอดีกันตัวไก่เขาเป็นกลางๆหน่อยนุ่มหอมเครื่องเทศใช้ได้เลยนี่คือการเริ่มต้นวันถ้าเกิดเป็นนักท่องเที่ยวอย่างเราหรือว่าเป็นคนเชียงใหม่เองก็ตามนะฮะ
ไก่
ตื่นสายหรือตื่นมาบ่ายแบบนี้อยากจะทานอาหารเช้า เป็นร้านที่มาทานอาหารเช้าแล้วคุณผู้ชมมาสั่งแล้วไม่เขิน เพราะว่าร้านนี้เขาขายแต่เบเกอรี่แล้วรอบๆข้างเรามาทานอาหารเช้าเหมือนกันหมดในช่วงบ่ายๆแบบนี้ นอกจากเรื่องอาหารเช้าแล้วที่นี่ก็นำเสนอกาแฟในโลกยุคใหม่คุณผู้ชมฮะกาแฟก็มีความเป็นเบอร์รี่ มีความหอมทีเดียวสำหรับคนรุ่นใหม่ที่มาทานกาแฟที่มีการพัฒนามาหลายรูปแบบ เสิร์ฟทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นในแก้วแบบนี้น่ารักทีเดียวครับนี่คือ The Moon Cafe and Eatery เปิดตั้งแต่7:30ถึง5โมงเย็นโดยประมาณครับ ร้านนี้รสชาติเป็นไงครับ
ที่สุดเลยครับ
สุดยอดนะคุณผู้ชมฮะ
ช่วงหน้าความอร่อยที่ยาวนานกว่า 50 ปีกับบักกุเตที่สิงคโปร์ห้ามพลาดเด็ดขาด